วิสาหกิจชุมชน หมายถึง การประกอบกิจการของชุมชน โดยคนในชุมชน เพื่อการพึ่งพาตนเอง ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเพื่อสร้างรายได้ ทำให้ครอบครัวและชุมชนมีความมั่นคง โดยการใช้ภูมิปัญญาของชุมชน ในการจัดการทุนของชุมชนอย่างสร้างสรรค์ ซึ่งมีทั้งทุนที่เป็นเงิน ทุนทรัพยากรธรรมชาติ ทุนความรู้ภูมิปัญญา ทุนทางวัฒนธรรมประเพณี และทุนทางสังคม หรือความเป็นพี่เป็นน้อง ความเข้าใจกันของสมาชิกในชุมชน รวมถึงกระบวนการคิด การจัดการผลผลิต และการบริการที่มุ่งเน้นประโยชน์ทางสังคมของชุมชน มากกว่าการแสวงหากำไรสูงสุด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด รัฐบาลได้ประกาศใช้พระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน เพื่อให้การพัฒนาระบบเศรษฐกิจชุมชน มีความเข้มแข็ง และชุมชนสามารถพึ่งพาตนเองได้
บทบาทของสำนักส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเขตที่หนึ่งในการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนก็มีหน้าที่ในเรื่องของการติดตามนิเทศให้ความรู้พัฒนาองค์ความรู้ตลอดจนดำเนินการศึกษาวิจัยเพื่อพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้เหล่านั้น ให้นำประโยชน์มาสู่การพัฒนาธุรกิจต่อไป ส่วนกลไกในเรื่องของการดูแลวิสาหกิจชุมชนก็จะมีกลไกสำคัญอยู่สองระดับ ก็คือระดับชาติที่มีท่านนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีที่ท่านนายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นประธานแล้วก็จะมีอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นกรรมการและเลขานุการ องค์กรที่สองก็คือองค์กรในระดับจังหวัดซึ่งจะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน มีเกษตรจังหวัดเป็นกรรมการและเลขานุการ
บ้านหน่วยประคอง หมู่ที่ สิบ ตำบลดงดินแดง อำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการดำเนินกิจกรรม ตามแนวคิดวิสาหกิจชุมชน ที่เกิดจากความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ และความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ช่วยกันคิด ช่วยกันทำ เพื่อสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับคนในชุมชน ตามความหมายของหมู่บ้านโดยได้รับการแนะนำช่วยเหลือจากกรมส่งเสริมการเกษตรและหน่วยงานต่างๆในพื้นที่
บ้านหน่วยประคองนะคะเริ่มแรกก็เลยก็ขึ้นกับอำเภอโคกสำโรงตอนนั้นยังไม่ได้เป็นอำเภอหนองม่วงต่อมาก็ได้แยกมาเป็นอำเภอหนองม่วงแล้วหน้าบ้านหน่วยประคองก็ขึ้นอยู่กับหมู่ที่สามณปัจจุบันนี้เราแยกมาเป็นหมู่ที่สิบบ้านหน่วยประคองตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่อพยพหนีความยากจนและความยากลำบากในการทำมาหากินในถิ่นฐานเดิมจากจังหวัดสิงห์บุรี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง และนครสวรรค์ เข้ามาจับจองพื้นที่ทำกินนานกว่า สี่สิบ ปีแล้ว ซึ่งในเวลานั้นพื้นที่ที่นี่ยังเป็นป่าดงดิบ ชาวบ้านหน่วยประคองส่วนใหญ่มีอาชีพปลูกอ้อย ปลูกมันสำปะหลังและรับจ้างทั่วไปเป็นหลัก เพราะสภาพพื้นที่เป็นที่ดอน ดินมีคุณภาพดี เหมาะสมกับการเพาะปลูกพืชไร่ แต่ชาวบ้านที่นี่ต้องต่อสู้กับความยากลำบากในการประกอบอาชีพการเกษตร ที่ฝากอนาคตไว้กับดินฟ้าอากาศถ้าปีไหนฝนฟ้าไม่เป็นใจ เก็บผลผลิตไม่ได้ ก็ต้องอาศัยเงินกู้จากนายทุน เพื่อต่อชีวิตให้อยู่ได้
เดิมนะครับวิถีชีวิตของคนที่นี่นะครับก็ต่างคนต่างอยู่นะครับต่างคนต่างทำกินนะครับ ไม่มีการที่จะ ประชุมร่วมกันนะครับตอนหลังก็ได้มีผู้ใหญ่บ้านคือผู้ใหญ่สุทินแย้มควรเนี่ยนะครับก็ได้มีการจัดประชุมเวทีประชาคมนะครับ ของหมู่บ้านนะครับ เพื่อที่จะรวบรวมปัญหาเพื่อแก้ปัญหาของการดำเนินชีวิตของคนในหมู่บ้านนะครับ
เมื่อวันเวลาผ่านไป สิ่งหนึ่งที่พวกเขาได้ค้นพบ คือไม่มีที่พึ่งใดที่พึ่งพาอาศัยได้ดีกว่าการพึ่งตนเอง ดังนั้นผู้นำอาชีพ ผู้ใหญ่บ้าน และชาวบ้านหน่วยประคอง จึงได้ร่วมกันทำประชาคมหมู่บ้าน เพื่อกำหนดเป้าหมายของชุมชนขึ้น เป็นการหาแนวทางการแก้ไขปัญหาให้กับชุมชน หรือที่ต่อมาเรียกกันว่า แผนแม่บทชุมชน
ขอเลื่อนนะคะ ถ้าไม่เลื่อนเป็นยี่สิบหกก็ต้องเลื่อนลงไป เพราะว่าเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เราต้องเชิญเขามาเนี่ย ถ้าตรงเสาร์อาทิตย์เขาคงไม่มาให้เรานะคะ ก็
กิจกรรมแรกที่หมู่บ้านหน่วยประคอง ดำเนินการตามแผนชุมชน คือในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้จัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อแก้ไขปัญหาการกู้เงินจากนายทุน และต้องการให้ชุมชนพึ่งพาตนเองในด้านเงินทุน โดยมีเงินทุนก้อนแรกจากการรวมหุ้นของสมาชิก สิบสอง คน ที่นำเงินออมตามโครงการแก้ไขความยากจน จำนวน หกหมื่น กว่าบาท สมทบกับเงินสนับสนุนจากสถานีอนามัยตำบลดงดินแดง สองหมื่น บาท เริ่มดำเนินการให้สมาชิกกู้ยืม เพื่อนำไปลงทุนประกอบอาชีพของตนเอง เมื่อคนในหมู่บ้านเห็นว่ากลุ่มออมทรัพย์สามารถเป็นที่พึ่งของพวกเขาได้ ก็เริ่มสมัครเป็นสมาชิกเพิ่มมากขึ้น และช่วยกันระดมทุนเพิ่ม จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กองทุนเริ่มมีเงินทุนจำนวนมาก เป็นเงินแสนกว่าบาท ผู้นำหมู่บ้านจึงได้ไปปรึกษาเพื่อขอคำแนะนำจากเกษตรตำบลดงดินแดง และเกษตรอำเภอหนองม่วง ซึ่งเป็นผู้ที่มีความคุ้นเคย และคอยให้คำแนะนำในการประกอบอาชีพของชาวบ้านเป็นอย่างดี ประกอบกับผู้นำหมู่บ้านได้มีโอกาสไปศึกษาดูงานการบริหารกองทุนออมทรัพย์ของหมู่บ้านต่างๆ จึงได้มีการจัดตั้งธนาคารหมู่บ้านตามแนวพระราชดำริหมู่บ้านหน่วยประคองขึ้น จนปัจจุบันธนาคารหมู่บ้านมีสมาชิกทั้งหมด สองร้อย กว่าคน มีเงินทุนหมุนเวียนมากกว่า สี่ ล้านบาท ให้บริการรับฝากเงิน กู้เงิน และปันผลกำไรคืนให้แก่สมาชิกทุกสิ้นปี นอกจากนั้นยังมีการจัดสรรเงินกำไรส่วนหนึ่งเป็นสวัสดิการช่วยเหลือคนในชุมชน เช่น ค่ารักษาพยาบาล ในกรณีที่เข้ารักษาในโรงพยาบาลของรัฐ การมอบหุ้นออมทรัพย์เริ่มต้นให้แก่บุตรที่เกิดใหม่ของสมาชิกทุกคน การมอบทุนการศึกษาแก่เยาวชน การมอบข้าวสารแก่คนชรา และสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน
ครับครั้งหนึ่งทางผู้ใหญ่บ้านได้มีโอกาสไปดูงานเกี่ยวกับการจัดตั้งธนาคารหมู่บ้านก็ มาประชุมกับชาวบ้านสมาชิกนะครับจัด รวมกันจัดตั้งเป็นธนาคารหมู่บ้านโดยมีคุณอนันต์แก้วมณีนะครับท่านเป็นเกษตรอำเภอหนองม่วงท่านก็เลยแนะนำนะครับว่าให้พวกเราเนี่ยระดมหุ้นกัน
จากจุดเริ่มต้นของธนาคารหมู่บ้านได้มีการขยายไปสู่กิจกรรมอื่นๆ ซึ่งทุกอย่างล้วนเชื่อมโยงเกื้อกูลซึ่งกันและกัน โดยมีเป้าหมายสุดท้ายอยู่ที่การพึ่งพาตนเองและความเข้มแข็งของชุมชน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ บ้านหน่วยประคองได้ตั้งโรงสีข้าวชุมชน เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนข้าวบริโภค และข้าวสารมีราคาแพง โดยการระดมทุนไปซื้อข้าวเปลือกจากภายนอกชุมชน นำมาสีแปรรูปเป็นข้าวสารจำหน่ายในชุมชน โดยได้รับการสนับสนุนจากสโมสรโรตารี่พระราเมศวรลพบุรี มอบเครื่องสีข้าว พร้อมลานตากข้าว ซึ่งชาวบ้านได้ระดมทุนเพิ่มเติม และร่วมแรงกายแรงใจช่วยกันก่อสร้างโรงสีจนสำเร็จ ต่อมาองค์การบริหารส่วนตำบลดงดินแดง ได้ให้การสนับสนุนยุ้งฉางขนาด ห้าสิบ เกวียนอีกหนึ่งหลัง ปัจจุบันโรงสีข้าวชุมชนได้มีการขยายธุรกิจ โดยการเชื่อมโยงการซื้อขายข้าวกับสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.ลพบุรี เพื่อสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากการเดินทางไปตัวอำเภอของชาวบ้านที่นี่ ส่วนใหญ่ไม่มีความสะดวก ไม่มีรถโดยสารวิ่งผ่านหมู่บ้าน การหาซื้อของอุปโภคบริโภคและสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวัน ถือเป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้นชาวบ้านจึงได้ระดมทุนกัน จัดตั้งร้านค้าชุมชนขึ้น โดยได้รับการสนับสนุนอาคารร้านค้าจากองค์การบริหารส่วนตำบลดงดินแดง
สาเหตุที่ ชาวบ้านหน่วยประคองจัดตั้งร้านค้าวิสาหกิจชุมชนขึ้นมานี้ คือมีจุดประสงค์เพื่อว่าแต่ก่อนนี้หมู่บ้านลำบากมากต้องขี่รถออกไปถึงตลาดไกล ไม่ค่อยมีรถสัญจร เลยจัดตั้งหมู่ร้านค้าขึ้นมา และมีประโยชน์ คือเพื่อให้ชาวบ้านประหยัดค่าใช้จ่าย ได้ซื้อของใกล้บ้านและเราได้ระดมทุน เพื่อเป็นหุ้นส่วนด้วยกัน ซื้อของในร้านค้าชุมชนนี้
น้ำมันเชื้อเพลิงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยการผลิตที่สำคัญของหมู่บ้าน เนื่องจากส่วนใหญ่มีอาชีพทำไร่อ้อยและมันสำปะหลัง ต้องใช้เครื่องจักรกลในการไถพรวน เตรียมพื้นที่สำหรับเพาะปลูก และใช้รถบรรทุกในการขนส่งผลผลิต ดังนั้นผู้นำอาชีพ ผู้ใหญ่บ้านและสมาชิก จึงได้ร่วมกันจัดตั้งปั๊มน้ำมันชุมชนบ้านหน่วยประคอง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยได้รับการสนับสนุนจากสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.ลพบุรี ให้ยืมเงินทุนเพื่อจัดซื้อถังเก็บน้ำมัน พร้อมหัวจ่ายน้ำมัน โดยไม่คิดดอกเบี้ย นอกจากนั้นสมาชิกยังมีการระดมทุนเพิ่มเติม ปัจจุบันมีเงินทุนหมุนเวียนกว่า สี่แสน บาท และมีผลกำไรจากการจำหน่ายน้ำมันในแต่ละปีเป็นจำนวนมาก หมุนเวียนกลับคืนมาสู่ชุมชน
สาเหตุที่จัดตั้งปั๊มน้ำมันขึ้นมาเพราะว่าเวลาเราจะเติมน้ำมันแต่ละทีเนี่ยต้องออกไปเติมที่ตลาดแล้วระยะทางมันไกลมากก็ประมาณยี่สิบกว่าโลอ่ะ ทีนี้ก็เลยเรียกชาวบ้านมาประชุมว่าเราจะจัดตั้งปั๊มน้ำมันดีไหมเพื่อเราจะได้ไม่ต้องออกไปเติมข้างนอกทีนี้ชาวบ้านก็เลยตกลงว่าว่าจัดตั้งปั๊มน้ำมันก็เลยระดมทุนกันขึ้นมา พอพอสิ้นปีก็ จะคืนคืนกำไรที่เราขายได้ให้กับสมาชิกที่ที่มาเข้าหุ้นกับเรา
นอกจากนี้ยังมีอีกหลากหลายกิจกรรมที่เกิดขึ้นจากการช่วยกันคิดและช่วยกันทำของชาวบ้าน เช่น กลุ่มปุ๋ยอินทรีย์ปั้นเม็ด ที่ผลิตปุ๋ยอินทรีย์สำหรับอ้อยและมันสำปะหลัง จำหน่ายให้แก่สมาชิกในชุมชน เพื่อลดต้นทุนการผลิตและลดการใช้ปุ๋ยเคมี ทำให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน โดยใช้ความรู้ภูมิปัญญาและวัตถุดิบที่ชุมชนมีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด กลุ่มแปรรูปมันสำปะหลังที่มีการรับซื้อหัวมันสดในหมู่บ้านนำมาแปรรูปเป็นมันเส้นตากแห้งเพื่อจำหน่าย ซึ่งเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตของชุมชน ต่อมาสำนักงานเกษตรอำเภอหนองม่วงได้เข้ามาสนับสนุนให้ชาวบ้านหน่วยประคองนำกิจกรรมของชุมชนไปยื่นขอจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนเพื่อให้กลุ่มได้รับการรับรองสถานะตามกฎหมายและการมีสิทธิ์ในการขอรับการส่งเสริมสนับสนุนต่อไป
หลังจากที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มบ้านหน่วยประคองได้ดำเนินการจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนมาแล้ว และได้ขอรับการประเมินศักยภาพเพื่อทราบระดับความเข้มแข็งของชุมชน สำนักงานเกษตรอำเภอหนองม่วงมีส่วนร่วมในเรื่องของการจัดทำเวทีเรียนรู้เพื่อพัฒนากลุ่มวิสาหกิจชุมชน เป็นหน่วยงานที่ประสานงานรวมทั้งสนับสนุนให้การเรียนรู้โดยการนำกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในอำเภอหนองม่วงเข้ามาเรียนรู้กระบวนการวิธีการดำเนินการของกลุ่ม ทำอย่างไรให้กลุ่มเกิดความเข้มแข็ง
ทุกๆกิจกรรมในหมู่บ้านหน่วยประคองแห่งนี้ล้วนเกิดจากการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน ดังเช่นคำขวัญของหมู่บ้าน ช่วยกันคิด ช่วยกันบริหาร ช่วยกันจัดการชุมชน ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจและกระแสสังคมโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ซึ่งล้วนบั่นทอนความเชื่อมั่นและเป็นอุปสรรคต่อการดำรงอยู่ของชุมชน แต่สำหรับชาวบ้านหน่วยประคองแล้ว ในวิถีชีวิตที่ร่วมกันคิด ร่วมกันสร้าง โดยการน้อมนำเอาแนวทางตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นหลักในการปฏิบัติ คือพออยู่ พอกิน และอยู่อย่างพอเพียง ก็จะทำให้คงคุณภาพชีวิตที่ดีเอาไว้ได้ และสามารถส่งมอบมรดกอันทรงคุณค่านี้ ให้ลูกหลานได้อีกต่อไป
ก็อยากจะขอเชิญชวนให้ พี่น้องเกษตรกรและก็บุคคลที่อยู่ในชุมชนนะครับที่ประสงค์จะดำเนินธุรกิจ อยากโดยที่นำเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นนำเอาองค์ความรู้ที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาใช้ประโยชน์เพื่อสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นในชุมชนได้รวมตัวกันมาจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชน ซึ่งเมื่อท่านมาเป็นจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้ว ประโยชน์ที่ท่านจะได้รับในประการสำคัญก็คือท่านจะได้รับเพิ่มเติมในเรื่องของความรู้ทางด้านการผลิตความรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการการประสานงานภาคการตลาดการประสานงานในการจัดหาทุนเพื่อขยายกิจการ เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับวิสาหกิจชุมชนของท่านต่อไป